ทดสอบ เดี่ยวลูกซองหักลำนะครับ เอ็น ที เอส นะครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ลูกซองเดี่ยวหักลำนัดเดียวนะครับ ลำกล้องยาว ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สนามยิงปืนกองพันพัฒนาที่สามนะครับ จะทดสอบยิงระยะเดียวด้วยกระสุนสองแบบนะครับ ก็คือกระสุนลูก ลูกเก้าเม็ดนะครับ ลูกเก้าเม็ดของไทอาร์มนะครับ แล้วก็ ลูกหนึ่งร้อยหรือลูกเบอร์สองนะครับของ Bullet Master นะครับ ทีนี้ก่อนจะยิงเนี่ยจะให้ดู กลไกการทำงานของ ปืนเดี่ยวนะครับ เดี่ยวตัวนี้เป็นเดี่ยวนกนอกนะครับ นกนอกก็คือเราจะต้องทำการง้างนกยิงนะครับ เป็นระบบ ซิงเกิลนะครับ แล้วการพับ พับตัวปืนเนี่ยจะพับได้ เป็นตัว V พับจนสุดเลยนะครับ การยิงก็คือเราจะต้องบรรจุกระสุนนะครับ ลงไปในรังเพลิงแล้วก็ปิดนะครับ ปิดตัวปืนแล้วก็ ง้างนกนะครับ ส่วนการหักลำนะครับ ส่วนการหักลำเนี่ย เราจะใช้การเกี่ยวบริเวณด้านหน้ากงไกเข้ามานะครับ เกี่ยวเข้ามาแล้วก็หักลำลงลักษณะนี้นะครับ ลงมานะครับ การปิดก็ปิดปกตินะครับ เดี่ยวตัวนี้จะ ไม่มีตัว ดีดปลอกนะครับ จะเป็นเครน งัดออกมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ระยะสุดสนามนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยกลุ่มกระสุนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน เป็นลูกสองแบบนะครับ ลูกเก้านะครับ ยิงที่ระยะสุดสนามนะครับ ส่วนการดีดปลอกนะครับ ก็ใช้วิธีการเหนี่ยวบริเวณหน้ากงไกนะครับ เหนี่ยวเข้ามานะครับ แล้วก็หักลำลงนะครับ หักลำลงแล้วก็ จะมีเครนนะครับในการ ดันปลอกมาแล้วก็เราก็หยิบออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีการดีดปลอกซึ่งผมดูแล้วเนี่ย รู้สึกว่า มันเงียบดีแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ต่อไปจะเป็นลูกร้อยเมตรนะครับ เป็นลูกเบอร์สองนะครับ เบอร์สองลูกหนึ่งร้อยของ Bullet Master นะครับ ปืนตัวนี้เล็งค่อนข้างง่ายเนื่องจากว่าเขามีหลังสะพานนะครับ แล้วก็มีศูนย์เป็นตุ้มทองเหลืองบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็มีร่องศูนย์หลังในการเหนี่ยวนำในการยิงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ระยะ สุดสนามนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ การหักลำนะครับ เหนียวด้านหน้านะครับก็มาแล้วก็หักลำลงนะครับ ก็จะมีเครนยกลูกแล้วก็หยิบลูกออกนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ กลุ่มกระสุนนะครับ ลูกซอง เอ็น ที เอส นะครับเดี่ยวหักลำที่ระยะ สุดสนามนะครับประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ เป้านี้ยิงด้วยลูก เก้าเมตรนะครับของไทยอาร์มนะครับ ก็เข้าหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ หายไปเม็ดหนึ่ง นะครับผมเล็งตรงกลางเลยนะครับ เล็งจี้ตรงกลางเลยนะครับ หลังสะพานลงก็ศูนย์ค่อนข้างตรงนะครับแต่ว่ากลุ่มออกจะ กระจายออกไปทางซ้ายนะครับใช้สำหรับป้องกันบ้านเรือนในระยะยี่สิบห้าเมตรนี่ก็ เข้าเกือบทั้งหมดนะครับต่อไปมาดูที่ ลูกหนึ่งร้อยนะครับลูกหนึ่งร้อย ก็กระจายเต็มเป้าเลยนะครับ ที่ระยะ สุดสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับระยะสุดสนามก็คือ ผมยิงมาจากบริเวณตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ยิงเข้ามานะครับ ต่อไปจะเป็นการยิง ยิงต่อเนื่องนะครับโดยใช้กระสุนนะครับตรงนี้เป็นน่าจะเป็นลูก Bullet Master นะครับลูกขนาดหนึ่งร้อยเมตรนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ทั้งหมด ห้านัดนะครับเป็นลูกเก่านะครับผมจะยิงต่อเนื่องนะครับ ในเป้าที่ระยะสุดสนามนะครับ ห้านัดนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากัน กลุ่มกระสุนจากลูกร้อยนะครับ ระยะ ยี่สิบห้า เมตร ยิงมาห้านัดนะครับ ใช้เป้าเดิมของที่ยิงลูกเก้านะครับ ยิงลูกเก้าไปก่อนหน้านี้หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็นี่ยิงลูกร้อยมานะครับ ทั้งหมด ห้านัดนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ยิงเพื่อทดสอบดูปฏิบัติการของปืนนะครับ ก็เรียบลื่นไม่ติดขัดนะครับทำงานได้ดีนะครับ ปืนราคาหมื่นต้นๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ในการที่จะเอามาใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม สวัสดีครับ